แต่ปรากฏว่าไม่ได้อภิปรายไม่ได้มีการเข้ายตินี้เลย
นะคะ
นะครับเพราะชิงปิดไปก่อน
ก็คือประธานบอกว่าเราประชุมกันมาพอสมควรแล้วขอปิดประชุมนะครับแล้วทุกคนก็แบบว่างงเลยเพราะว่า เราเพิ่งทำงานกันถึงแค่ 3 โมงเท่านั้นนะคะ 15:00 น. ตอนที่ดิฉันเห็นว่ามันปิดไปเนี่ยก็คือดูนาฬิกาพอดีก็เราเลิกงานกันเร็วพอสมควรนะคะซึ่งอ่ะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเบื้องหลังเนี่ย รัฐบาลเขาค่อนข้างที่จะกังวล ในการที่จะคุยเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆแล้วพูดตรงๆว่าเขาก็คงเดาไม่ออกว่าใครจะมาอภิปรายไปในเชิงลักษณะไหนจะแบบว่าเฮ้ยยังไงนะโหมกระแสชาตินิยมลบเลยไหมเอามันอย่างนั้นอย่างนี้คือเข้าใจได้
หรือมันอาจจะเกี่ยวพันกับคดีศาลรัฐธรรมนูญ
หรือเปล่า
ที่จะตัดสินนายกในสัปดาห์หน้า นะครับ
แล้วคือ
เขาก็เลยปิดประชุมเลย
ถูกต้องนะคะ
นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยตกลงกันอยู่แล้วนะคะว่าจะมีการเป็นประชุมแบบประชุมลับ
ครับ
คือเอาง่ายว่าใครพูดล่อแหลมหรือว่าพูดแบบ ยังไงก็แล้วแต่คือจะไม่มีใครภายนอกเนี่ยมีโอกาสได้รับรู้รับทราบเป็นการอภิปรายกันภายในเท่านั้นเนาะเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยมารับฟังแล้วก็เอาข้อเสนอแนะต่างๆเนี่ยไปนำไปใช้นะคะแต่ว่าก็สุดท้ายก็ไม่ได้อภิปรายนะคะแล้วก็
อืม
หัวหน้าพรรคแล้วก็หัวหน้าพรรคประชาชนแล้วก็พรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ไปแถลงร่วมกันนะคะว่า จริงๆก็ทุกคนก็เตรียมตัวนะในการอภิปรายในวาระนี้นะคะต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยถือเป็น ครั้งที่5 ของการปิดประชุมหนี
อืม
หรือปิดประชุมก่อนที่จะจบวาระที่ตกลงกันเอาไว้อะ
อืม
สี่ครั้งก่อนหน้านี้เป็นการปิดประชุมหนีสภาล่มแต่อันนี้คือเป็นการปิดประชุมหนีญัตติด่วน นะ คือประธานใหม่ก็เรียนรู้งานเร็วพอสมควรนะคะว่า
อืม
จริงๆคือมันไม่ควรเนาะเพราะว่ามันก็
คือเป็นตั้งแต่ว่าถ้าไม่อยากให้มีการ
เสียทรัพยากรอะ
เลื่อนวาระ
อืม
นะครับแล้วก็ไม่พร้อมที่จะโหวต
อืม
เพราะกลัวองค์ประชุมล่ม
อืม
ก็เลยปิดดื้อๆเลยใช่ไหม โอเค
คือวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ต้องกลัวองค์ประชุมล่มเพราะว่าญัตติอันนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยเป็นคนอยากเสนอเอง
อืม
ดังนั้นถ้าเขาอยากอภิปรายอ่ะเขาต้องอยู่
อืม
นึกออกไหม คือมันก็ไม่ต้องหนีไหมอ่ะ คือไม่มีใครเช็คองค์คือภูมิใจไทยเขาเป็นคนเสนอเองคือเขาไม่เช็คองค์อยู่แล้ว
ไม่ คือเขาก็ไม่อยากให้มีการเลื่อนวาระนี้เข้ามาไง
อ๋อ
เพราะถ้าเลื่อนวาระเนี่ยแล้วเขาไม่อยากให้เลื่อนวาระเขาต้องโหวต
แล้วเดี๋ยว
พูดง่ายคือสรุปแล้วคือเขาไม่อยากให้มีการเลื่อนวาระนี้เข้ามา เพราะมันจะกระทบกับ อย่างที่บอก
สสกลับบ้านไปแล้ว
ว่าเขาไม่อยู่โหวต นะครับ
อ๋อนึกว่าตอนแรกมันบรรจุไว้แล้วคือต้องเลื่อนโหวตเพื่อเลื่อนขึ้นมาหรือไม่เลื่อนถูกไหม
ไม่คือมันเสนอยติด่วนเข้ามา
อ่า
ทีนี้ถ้าไม่อยากให้ยติเนี่ยเข้ามาเขาก็ต้องเสนอโหวตว่าไม่เอายตินี้
ก็ต้องโหวต เออ ประธานก็เลยใช้
ปิดเลยนะครับ
<laughs> อำนาจซะเลยนะคะ
โอเคก็เดี๋ยวอัปเดตสภาเมื่อวาน
อืม
จริงเมื่อวานก็เป็นพิจารณากฎหมายนะครับวาระ
อืม
2-3
ค่ะ
พรบทางรางนะครับขนส่งทางรางก็จบละผ่านไปได้นะครับแล้วก็เข้าด้วยพรบตั๋วร่วม
อ่า อ่า อืม
นะครับจริงๆเรื่องพรบทางรางนี้ผมเกริ่นเป็นเล็กๆแล้วกัน
อืม
คือมันเป็นเรื่องแปลกมากนะประเทศไทยนะ
ทำไมคะ
เรามีตั้งกรมขนส่งทางรางขึ้นมา
เออ
เป็นประมาณน่าจะสัก5ปีละ 5-6 ปีละแต่ไม่มีพรบขนส่งทางราง
อืม
คือตั้งเป็นกรมเปล่าๆอ่ะ
เออไม่มีอำนาจในการคุมอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีอำนาจไม่มีอะไรเลยมีกรมมีข้าราชการมีเงินมีค่าใช้จ่ายมีงบประมาณ
เออมีจ้างที่ปรึกษาจ้างที่ปรึกษาแบบ
แต่ไม่
ยับ
มีอำนาจในการทำอะไรเพราะพรบรางยังไม่ออกแต่กรมมาแล้ว แปลกไหม คือประเทศเนี้ย ตั้งกรมตั้งหน่วยมาก่อนที่จะออกกฎหมายให้
เออ เออ
เนี่ยแล้ว
เฮ้ยก็ข้าราชการเขาต้องเติบโตป่ะ
อ๋อเขาต้องมีตำแหน่งนะมันต้องมีคนเป็นอธิบดีมันต้องมีเจ้าหน้าที่
เออ เออ มันต้องหาที่ให้อยู่
อันนี้คือตั้งโดยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
เออ
ก็คือยุคคสช.ด้วยซ้ำ
อืม
พอเลือกตั้งประยุทธ์เลือกตั้งเข้ามาเนี่ยก็ค่อยมาเสนอพรบทางรางเนี่ยอีกหลังจากนั้นอีกประมาณสัก
เออ
2-3 ปี
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกยุบสภาไปซะก่อนก็เลยต้องลากตามมาถึงตรงนี้นะครับเพิ่งออกมาเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้กรมขนส่งทางรางเนี่ยมีอำนาจ
ยุบสภาก่อน เออ อืม
กำกับดูแลการขนส่งทางรางทั้งหมด
อืม
นะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ย มันเหมือนการรถไฟเนี่ยก็คือทั้ง กำกับ
อืม
แล้วก็ปฏิบัติหรือ operate ไปเองด้วย
อืม
ซึ่งจริงๆมันไม่ถูกต้อง
อืม
คือผู้หน่วยงานกำกับกับหน่วยงาน operate เนี่ยควรจะแยกกัน
ควรจะแยกกัน
เพราะว่าถ้าให้หน่วยงานกำกับและหน่วยงาน operate เป็นหน่วยเดียวกัน
แล้วใครจะ
ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับก็คือเป็นเห็นการรถไฟไทยอย่างที่เห็นนะครับว่าวิ่งช้าบ้างอะไรวิ่งอะไรเงี้ย
เออ
มันคือเหตุสาเหตุนี้
อืม
แต่ถ้าเกิดแยกปุ๊บ ก็จะมีการกำหนดแล้วว่ากติกาในการใช้ราง
อืม
จริงๆมันสามารถเปิดให้มีผู้ประกอบการรายอื่น
อืม
มาใช้รางเดียวกันได้แต่รางเนี่ยเป็นของรัฐเพราะรางเนี่ยมันผูกขาดอยู่แล้ว
อืม
นะครับนี่คือที่มาของกรมขนส่งทางรางแต่ว่านี่เป็นกิมมิค <coughs> ต่อมาคือพรบตั๋วร่วม
อืม
อันนี้เป็นวาระ 2-3 เหมือนกัน
อืม
ยังไม่จบก็หมดเวลาซะก่อนนะครับ
อืม
ทีนี้ก็คือชิงปิดประชุมไปก่อน
ไม่ได้หมดเวลา คืออันเนี้ยอะต้องอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาให้ผู้ที่อาจจะไม่ได้ติดตามสภาเมื่อวานเนาะคือ ต้องบอกว่าพรบสองอันนี้เนี่ยสำคัญกับรถไฟฟ้า20 บาท ถูกไหม ก็คือถ้าคุณจะทำอ่ะ มันก็ต้องทำให้สองอันเนี้ยผ่าน มันก็มีบางส่วนที่แบบว่าคาบเกี่ยวหรือว่าเกี่ยวข้องกันอยู่ไอ้ตั๋วร่วมเนี่ยผ่านไปแล้วแล้วก็กำลังเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ไม่รางผ่านไปแล้วตัวร่วมเนี่ยกำลังจะผ่าน
รางผ่านไปแล้ว กำลังจะพิจารณาตั๋วร่วมซึ่งจริงอ่ะตั๋วร่วมเนี่ยคือส่วนสำคัญของ 20 บาทมากกว่าอีกด้วยนะคะแล้วเหมือนกับคือจริงๆอ่ะฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเราตกลงในวิปกันแล้วเนาะว่าเราก็จะพิจารณาต่อแต่ทีเนี้ยคือ
ใช่
เราอ่ะแค่จะลุกขึ้นมาถามว่า อยากที่จะพิจารณาให้มันจบไปในวันนี้เลยไหม เท่านั้นเองอ่ะ
อืม
ประธานก็อ่อนไหวมากพอสมควรก็ <laughs> คือยังฟังไม่ทันจบประโยคดีเลยด้วยซ้ำสงสัยจะนึกว่าเราลุกขึ้นมาเอาเช็คองค์หรือเปล่า ก็เลยปิดเลยนะคะคือเอ๊ะคือ <laughs> ทุกคนงงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่มันเป็นกฎหมายที่มันเป็นกฎหมายสำคัญของ
ของนโยบายรัฐบาล
20บาทตลอดสายแล้วคุณประกาศว่าคุณจะทำ1 ตุลา
1 ตุลานี่ลุ้นอยู่เหมือนกัน
แล้วคือนี่จะ
ว่าจะได้จริงไหมนะก็รอติดตามกันนะครับ
นี่คือกัง อืม
แต่จริงต้องบอกว่าโดยนโยบายพรบตั๋วร่วมเนี่ย
อืม
เราเห็นด้วย
อืม
คือต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ประเทศไทยควรจะมีมานานแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนบัตรใบเดียวขึ้นขนส่งได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถเมล์นะครับแล้วก็เราไงเราสนับสนุน
อืม อืม อืม
การที่มีขนส่งสาธารณะมากขึ้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยตั๋วร่วมเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีก็เดี๋ยวรอดูติดตามออกมานะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องของเมื่อวาน วันนี้ ก็จริงมี กระทู้สดของเรา2แห่ง2อัน
อืม
อันแรกเป็นของสส ยันทิชา
อ่า
จันทบุรีถามเรื่องลำไย
เรื่องลำไย
ลำไยจริงๆนะครับเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยน
อ่า <laughs> ลำไยจริงๆอืม
กติกาของการตรวจสารตกค้างของประเทศจีนนะครับก็เลยตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีว่าเฮ้ยคุณรู้หรือยัง
อืมว่า
ว่า มันจะมีการเปลี่ยนตรงนี้ดังนั้นเนี่ยชาวสวนเขากังวลมาก
อืม อืม
ว่ารัฐบาลเนี่ยคุณไปคุยกับรัฐบาลจีนเนี่ยหรือยัง
อืมอืม
ถึงตรงไหนแล้ว
อืม
ว่าไอสารเคมีที่ต้องตรวจเนี่ยสุดท้ายมันต้องตัดปฏิบัติกันยังไงหรือ
อืม
ทำยังไงให้มัน สะดวกมากสะดวกที่สุดหรือ
อืม
ไม่เป็นอุปสรรค มากขึ้น
คือแล้วถ้าสมมติว่าตรวจเนี่ย เรียกว่าสินค้าไทยอาจจะโดนเยอะด้วยหรือเปล่าเออ
ยังไงเพราะลำไยเนี่ยส่งออกเยอะมาก
เออ
ผมจำสัดส่วนไปไม่ได้แต่ว่ามันคือตลาดหลัก
อืม
ตลาดหลักคือตลาดส่งออก
อืม
ในแง่หนึ่งจริงคือเพราะเราเป็นผู้ผลิตลำไยแบบน่าจะเป็นรายใหญ่
อืม
ของโลกเลยแหละ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยชาวสวนเขาเลยกังวลมากนะครับก็สสของเราจันทบุรีก็เลยเป็นตัวแทน
ถาม
ถามตรงนี้นะครับก็รัฐมนตรีเกษตรก็บอกว่ากำลัง ให้ข้อสรุปนะ
รู้แล้ว
คำตอบเขาคงจะอธิบายได้ ร้อยแปดพันเก้ากว่านั้นแต่
อืม
ความหมายของมันคือเขากำลังจะไปเจรจากันอยู่นะครับก็
อืม
ไม่รู้ว่าชาวสวนที่ฟังอยู่เนี่ยผมว่าน่าจะยังไม่คลายกังวลใจนะครับก็เป็นเรื่องนึงที่เราต้องจี้กันต่อ
ขอเท้าความไปอาทิตย์ที่แล้ว ก็คือจริงๆลำไยเนี่ยมีการถามมาอาทิตย์ที่แล้วก็เอ๊ะอาทิตย์ที่แล้วหรืออาทิตย์ก่อนหน้าพี่จีน
ถามเรื่องราคาลำไยตก
สสจีนเชียงใหม่เนาะก็ถามเรื่องราคาลำไยตก เพราะบอกว่าเหมือนกับรัฐบาลเนี่ยก็คือมีการสัญญาการันตีราคาไว้ว่า AA เนี่ย <coughs> จะอยู่ที่ประมาณ10บาทใช่ไหมหรือมากกว่านั้นแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็คือว่าอยู่ที่ประมาณ5บาท6บาท ก็เลยมาถามว่าเฮ้ยรู้หรือเปล่าว่า มันก็มีการเรียกว่ามันมีลำไยที่แบบว่ามันมีลำไยที่ค้างแบบนำส่งออกแล้วก็การอบนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็คิวมันทำไมมันรันไม่ไปตามที่ตกลงกันไว้ใช่ไหม คือรัฐมนตรีก็บอกว่ามันมีจริงๆที่ที่10 บาทอยู่ตอนนี้คุณไปดูที่ไหนใช่ไหม แล้วคือ ตลกมากเว้ยคือนั่งอยู่กับสสลำพูนใช่ปะรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยที่เชียงใหม่ลำพูนเนี่ยไปมา10 บาทผมไปกับอบจ.คุณเนี่ยก็ไปลงพื้นที่นู่นนั่นด้วยกันมาสสลำพูนเปิดให้ดูบอกว่านี่ AA ที่บอกว่า10 บาทไม่มีตอนนี้6 บาท7 บาท แล้วก็พอหลบเวทีไปหลังฉากเว้ย แล้วมนตรีบอกว่าอะไรรู้ป่ะ10 บาทมันก็มีที่เดียว แต่ว่าผมก็ต้องพูดไปอย่างนั้นแหละ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้ทุกคนตกใจราคามันก็จะยิ่งลงใช่ไหมแล้วนี่มันเป็นการตอบกระทู้สดไงโอ้โหแบบ
นะครับเนาะก็นี่คือ ข้อมูลนะครับชาวสวนจริงๆชาวสวนลำไยเนี่ยน่าจะทราบดี
เออ
นะครับว่าไอ้10 บาทเนี่ยมันมีที่ไหน
อืม
เขาอยากจะรู้ นะครับก็เลยเป็นที่มาจริงๆที่เราตั้งถามกระทู้สด
อืม
วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกังวลเรื่องลำไยส่งออกนะครับก็
อืม
คำตอบเป็นยังไงเป็นที่น่าพอใจไหมนะครับก็ลองไปย้อนฟังกันดูได้นะครับแล้วแต่เรื่องนี้ยังไงในเราก็จี้กันต่อแน่นอนนะครับ
อืม อืม อืม
กระทู้สดที่2อันนี้หัวหน้าพรรค
อ่า
ของเราถามเองนะครับ
ครับ
จริงก็เนื่องสืบเนื่องจากหัวหน้าพรรคก็ไปดูสถานการณ์ชายแดน
ลงพื้นที่
นะครับต่อเนื่องนะครับว่า
อืม
จากประเด็นเรื่องการเยียวยาเนาะผู้อพยพการปิดช่องทางชายแดนต่างๆเนี่ย
อืม อืม
รัฐบาลเนี่ยได้เยียวยาไปถึงตรงไหนแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งได้ข้อเท็จจริงก็คือแทบจะน้อยมากคือมันมีการตกหล่นเยอะมากนะครับว่าตั้งแต่ว่าเฉพาะคนที่ผู้อพยพหรืออยู่ในเขตตรงนั้นนะครับก็เลยตั้งกระทู้ถามตรงนี้นะครับก็
อืม อืม
อย่างที่บอกคำตอบของรัฐมนตรีก็จริงๆอยากให้ย้อนฟังดูว่า
อืม
มันไม่ตรงกับข้อมูลข้อเท็จจริงที่เราได้จากหน้างานเท่าไหร่ นะครับก็จริงๆพี่น้องประชาชนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยผมว่าถ้าฟังรัฐมนตรีก็คงจะรู้ว่ามันข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับว่ามัน
มันมีข่าวแล้วมนตรีเขาลงพื้นที่มั้งป่ะนะ
ก็คงมีแหละ
มีป่ะ คือถ้าอุ้ยไม่คือถ้าลงเราต้องรู้ดิเพราะว่าถ้าลงเนี่ยเขาไม่ลงเงียบๆแน่
ไม่แต่ลงแล้วข้าราชการเขาอาจจะเตรียมปูเสร็จสรรพอันเนี้ยอย่างที่บอกหน้างานมันเลยอาจจะแตกต่างกันบ้าง
อ๋อ อืม เหมือนกับที่อาทิตย์ที่แล้วมาโทรฮัลโหล
ที่ วิดีโฟนคอล
เออได้ไหมคะเสร็จปุ๊บผู้ว่าโดนย้าย
เพราะว่าผู้ว่าบอกว่าได้แต่ของจริงคือยังไม่จ่าย
ก็ว่ากันไปอืม อืม
ใช่ไหม
นะคะ
ก็โดนย้ายกันไปนะครับแต่ว่านี่คือเหตุผลที่ว่าลงพื้นที่ก็เรื่องนึง
อืม อืม
ราชการจัดฉากยังไงอีกเรื่องนึงนะครับก็ข้อจริงๆข้อเท็จจริงเป็นยังไงอีกเรื่องนึงนะครับก็เป็นอีกประเด็นนึงที่เราก็ตั้งกระทู้สดถามโดยหัวหน้าพรรค
ก็เรื่องหนึ่ง อืม อืมคือต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมันเป็น จะบอกว่าระบบราชการไทยเนี่ย กับเวลาเขา treat รัฐมนตรีหรือ treat คนมีอำนาจเนี่ย เวลาเราจะไปลงพื้นที่ตรงไหนอะไรยังไงเนี้ยคือเล่าให้ฟังนะอันเนี้ยประสบการณ์จริงก็คือไอ้อะเคยร้องเรียนเรื่อง แรงงานต่างด้าวที่ตลาดบางบอน1ไปใช่ไหมก็มีการปรึกษาหารือแล้วก็ร้องเรียนเรื่องแรงงานไปใช่ปะ
แรงงาน
เขาก็ติดต่อมาว่าเฮ้ยเนี่ยมันจะมีการลงพื้นที่นะกับ13หน่วยงานตอนนั้นยังเพิ่งแบบว่าเป็นสสปี2ปีโอ้โห13หน่วยงานเนาะดีดิแล้วก็ให้เราไปนั่งหัวโต๊ะเว้ยแล้วก็แบบว่าโอ้โหสมัครพรรคพร้อมกันเลยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนั้นตรงนี้เราจะมีการทำนู่นนี่นั่นอะไรยังไงก็ว่าไปใช่ปะ เสร็จปุ๊บเว้ยพอไปลงพื้นที่จริงไอ้ก็แบบว่าเอ๊ะวันนี้มันวันจันทร์ คือวันจันทร์อ่ะบางตลาดปิด ด้วยซ้ำ แล้วปกติเนี่ยตลาดพม่าบางบอนเนี่ยมันจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ช่วงเย็น
ที่เขาหยุดอยู่แล้ว
ที่เออ
นี่ไปลงพื้นที่วันจันทร์
ที่ เออ
บอกไม่เจอแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเลยไม่เจอจริงๆเพราะแรกตามปิด
เออ ไม่เจอ คือแบบว่าคือเราก็แบบว่าเอ๊ะเอ๊ะตั้งแต่แรกเลยเว้ยคือมีการบีฟกันใช่ไหมว่าทำไมพี่มาวันนี้คะคือวันจันทร์อ่ะมันไม่มีใครนะแล้วก็คุณมาตอนกลางวันอีกอ่ะคือตลาดมันยังไม่เปิดคือมันจะแบบบางทีอ่ะมันตอนเย็นใช่ไหมคนถึงจะเยอะเขาก็บอกอ๋อมีการมาตรวจลงพื้นที่ไปแล้วครับเมื่อวานวันนี้เนี่ยเป็นเหมือนการมาป้อมปรามเฉยๆตอนแรกเราก็แบบเอ๊ะงงงงงงฮะพอไปลงพื้นที่จริงโอ้โห คือทุกร้านอ่ะ แม่งเตรียมแบบ <laughs> คือพี่เตรียมบัตรเตรียมอุปกรณ์เตรียมเอกสารเตรียมอะไรมาเหมือนแบบว่าเหมือนนัดกันมาแล้วอะ แล้วคือแบบว่าเฮ้ยลงไปแบบ โอ้ร้านนี้ก็คนไทยอ้าวเมื่อวานไม่ใช่คนนี้นี่หว่าอะร้านนี้ก็คนไทยคือคนไทยทุกร้านแรงงานต่างด้าวแรงงานพม่าคือมีเอกสารมีนู่นมีนี่มีนั่นหมด
อืม
คือแบบ
เป๊ะ
เป๊ะอะ จนตั้งแต่ตอนนั้นก็คือเคยเลยรู้เลยว่าอะคือราชการอะคือเขาทำงานกันแบบนี้นะคะมันจะบอกว่ามีใครผิดไหมมันเอาจริงๆนะคนเป็นผู้มีอำนาจคนเป็นรัฐมนตรีคนเป็นสสอ่ะคุณควรต้องรู้ว่าอันนี้คือโปรโตคอลของเขาการทำงานของเขาถ้าคุณอยากจะไปเห็นหน้างานจริงๆหรือว่าคุณอยากจะไปเห็นปัญหาจริงๆอ่ะคุณต้องไปในวันที่ราชการไม่ได้นำทางคุณไปอ่ะอันนี้คือการแบบไปลงพื้นที่จริงๆในการแบบคุยกับชาวบ้าน
อืม อืม
นึกออกปะเพราะว่าถ้าไปกับราชการเนี่ยคุณก็เจอแบบเนี้ยคือทุกอย่างแบบสวยหรูอ่ะ
ซึ่งนี่เป็นข้อดีของดึง อวยหน่อยก็ได้อวยพรรคตัวเองก่อน
อืม
บอกว่าการที่เราทำพรรคมวลชนเนี่ยเราทำทีมจังหวัด
อืม อืม
เราพยายามสร้างเครือข่ายระดับสมาชิกในระดับพื้นที่เนี่ย
อืมอืม
ข้อดีกันหนึ่งถ้ามีในอนาคตเราได้บริหารเนี่ยผมว่ากลไกตรงเนี้ยมันก็สามารถทำให้
อืม รับฟังสิ่งจริงเรื่องจริงได้เออ
รับเข้าใจหน้างานจริงๆได้มากขึ้นไม่ใช่แค่ให้ราชการเขาอาจจะเฉพาะอธิบายสิ่งที่เขาอยาก
อืม
ให้ผู้นักการเมืองได้ยิน
อืม
นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องเครื่องกระทู้สดที่2นะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะมาถึงกระทู้ทั่วไปของผม
อ่า
ก็เป็นกระทู้ทั่วไปถามแรก
อืม
คือต่อคิวเรื่องการกำกับแพลตฟอร์มไว้นะครับก็เลยเป็นที่มาที่หัวข้อวันนี้ผมอยากจะมาเล่าด้วย
อ่า ทำไมถึงจะถามเรื่องนี้คะการกำกับแพลตฟอร์มมันสำคัญอย่างไรแล้วมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นทำไมถึงต้องกำกับ
จริงๆต้องพูดว่าเรื่องนี้เราก็ทำมา ทำมา ติดตามมานานนะครับแล้วก็มีปัญหาตั้งแต่ที่มันกระทบทั้งผู้ประกอบการ
อืม อืม
คือมันกระทบ SME อ่ะจริงๆก็คือถือว่าเยอะมาก
อืม อืม
สืบเนื่องจากแน่นอนแพลตฟอร์มเนี่ย ถ้าเรากดแพลตฟอร์มวันนี้
อืม
ผมก็ถามรัฐมนตรีเริ่มได้อย่างนี้เหมือนกันถามรัฐมนตรีจริงๆถามนายกนะ
อืม
แต่นายกเนี่ยมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ย
อืม อืม
มาตอบนะครับ
อืม
ก็บอกว่าถ้ารัฐมนตรีเปิดแอปดูเนี่ย คุณก็จะเห็นใครๆก็จะเห็น
อืม
มันมีร้านค้า จากต่างประเทศ
อืม
มาขายอยู่ในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ
อืม
ของเราด้วย
อืม
คือแน่นอนเราเลือกซื้อเราอาจจะไม่ได้แปลกใจอะไรนะแต่ต้องบอกกันว่าจริงๆร้านค้าเหล่านั้นนะผิดกฎหมายไทย
อืม อ่า
ผมย้ำอย่างนี้นะผิดกฎหมายไทย2ฉบับ
อืม
ฉบับที่แรกก็คือบอกว่าจริงๆแล้วคนทำค้าขายเนี่ยต้องจดทะเบียนพาณิชย์
อืม
นะครับแน่นอนต่อให้ขายบนเฉพาะออนไลน์อย่างเดียวก็ต้องจดทะเบียน พาณิชย์ออนไลน์นะครับ
อืม
กฎหมายที่2คือการตลาดแบบตรงนะครับซึ่งจริงๆต้องพูดว่า ไอ้สองกฎการมี2กฎหมายเนี่ยก็แปลกอยู่แล้วนะผมไม่ได้เห็นด้วยกับการต้องมี2กฎหมายนะ
เออ
ผมคิดว่ามันควรจะมีแค่ทะเบียนพาณิชย์อย่างเดียว
เออ
ไอ้การตลาดแบบตรงเนี่ยจริงๆควรจะยกเลิกนะครับโอเคแต่ต่อให้ทะเบียนพาณิชย์สำคัญเนี่ย
อ่า
ร้านค้าเหล่านั้นก็แน่นอนพอเป็นร้านค้าต่างชาติเนี่ยเขาขายบนแพลตฟอร์มเขาก็ไม่มาจดทะเบียนอะไรเลยอยู่แล้ว
อืม
และมันก็ขายเต็มไปหมด
อืม
และร้านค้าต่างชาตินั้นก็ไม่ได้ขายสินค้าไทยอยู่แล้ว
<laughs>
ถูกไหมครับดังนั้นนี่คือสินค้าต่างชาติทั้งหมดนะครับดังนั้นมันกระทบทั้งพ่อค้าแม่ขายออนไลน์ที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว
เงินไหลออกหมดเออ อืม อืม
กับผู้ผลิต
อืม
นะครับผู้ผลิตในไทยเนี่ยที่ต้องโดนตีตลาดโดยสินค้าจากต่างชาติ
อืม อืม
นะครับในนี้มันก็เลยเป็นเรื่องร้องเรียนที่เราก็ติดตามเรื่องนี้มานานนะครับแล้วก็ยังไม่มีการแก้ไขจริงๆ
อืม อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่ต้องมา
ถามกระทู้กัน
ถามกันตรงนี้ นะครับ
คือ เวลาดูว่าร้านไหนอ่ะเป็นร้านของจีนหรือว่าร้านที่มาจากประเทศอื่นนะดูง่ายๆเวลาคุณกดสั่งสินค้าแล้วมันบอกว่าให้รอ7วันหรือ14วันอ่ะ
ส่งจากต่างประเทศ
เออส่งจากต่างประเทศร้านแบบนี้แหละคือเป็นร้านที่มาจากจีนเพราะว่าส่วนใหญ่ร้านที่อยู่ไทยอ่ะคือมันจะพร้อมส่งเลยก็คือว่า1
ใช่
ถึง 3วันอะไรอย่างเงี้ยก็คือพร้อมส่งแล้วร้านที่มาจากจีนส่วนใหญ่พวกเนี้ย ก็คือพูดง่ายๆว่าเงินคุณโอนออกไปอ่ะทุกบาททุกสตางค์ค่าส่งค่าอะไรคือไหลออกไปหมดเลยนะคะแทบไม่มีสักบาทไหนเลยปะที่อยู่ที่ไทย
มีเข้า margin อาจจะเข้าแพลตฟอร์ม
มา
<laughs> GP อาจจะเข้าแพลตฟอร์ม
ก็ไม่เข้าไม่เข้าไทยอยู่ดี
นะครับ ไม่เข้าคนไทยอยู่ดี นะครับ
แล้วคือร้านพวกนี้ก็ไม่ได้เสียภาษีด้วยถูกไหมทุกวันเนี้ย
อืม
เออเพราะว่าแพลตฟอร์มเนี่ยก็ยังไม่ได้เก็บให้เรา
คือเนี่ยแต่จริงเนี่ยเราผลักดันว่า
อืม
คือก่อนหน้านี้จำได้ว่าสินค้าที่มูลค่าน้อยกว่า 1,500 บาทเนี่ยไม่เสีย
อืม
VAT
เออเออ
ด้วยซ้ำ ซึ่งเอาเปรียบมากนะครับเราก็จริงๆมีพูดเรื่องนี้จนรัฐบาลเขาก็ไปขยับเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่อย่างที่บอกเราก็มาตามต่อว่าเฮ้ยคุณปล่อยให้มีร้านค้าต่างชาติเนี่ยผิดกฎหมายเราเนี่ย
อืม อืม
มาแข่งกับผู้ประกอบการไทยเนี่ย ไม่ได้แล้วคุณปล่อยจนเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
อ่า
และผมก็ชี้ดูว่าซ้ำร้ายเนี่ย ไม่เอาผิดแพลตฟอร์มที่ปล่อยให้มีร้านค้าต่างชาติเยอะเต็มหมดใช่ไหมเอาผิดคนไทย
อืม
เอาผิดผู้ประกอบการไทยที่ไม่จดการตลาดแบบตรง
เออ เออ
เพราะอย่างที่ผมบอกว่ามี2กฎหมายซึ่งโอ้โหน้อยมากที่ต้องบอกมีคนจดทั้ง2อัน
เออ
ต่างชาติไม่เอาผิดนะแต่คนไทยเนี่ยเอาผิดปรับเป็นแสน
อืม
นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมต้องบอกว่าโอ้โหมันเวลาได้ยินข่าวนี้มันเจ็บปวด
เออ
แล้วก็ต้องมาเจอ ร้านค้าต่างชาติเหล่านี้ก็เลยเป็นที่มาที่ผมว่าต้องจี้ นะครับ
คือตอนเนี้ยคนไทยแข่งยากอยู่แล้ว เพราะว่าพูดตรงๆเนาะพ่อค้าคนกลางตั้งแต่ยุคที่มี Shopee Lazada เข้ามาเนี่ยล้มหายตายจากไปเยอะมาก เพราะว่าสินค้าจากจีนเนี่ยทะลักเข้ามา เมื่อก่อนคืออาจจะ
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ